ก็กราบสวัสดีครับผม <coughs> ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าช่องผมนะครับ ช่องถ่ายไปเรื่อยนะ มัน มันโดนแบน ไปสองสัปดาห์นะครับผม นี่ก็น่าใกล้จะครบสองสัปดาห์แล้วนะ ผมงงมาก ผมโดนแบนเพราะอะไร เพราะว่าคลิปนั้นผมพูดถึง เรื่องการซื้อขาย ไอ ดี เกมใช่ไหมครับ ผมว่าผมอาจจะเป็นคนกลางให้เพื่อนๆคนไหนอยากได้ ไอ ดี ใหม่นะครับ เออ ปติดต่อผ่านผมเดี๋ยวผมจะเช็คให้ว่าคนนั้นผ่านไหมคนนี้ผ่านไหมนิดๆหน่อยๆอ่ะเพื่อนๆคือผมจะเอาตัวเองไปเป็นคนกลางให้นะครับ เพื่อที่จะซื้อขายสร้างความมั่นใจให้เพื่อนๆคนที่อยากได้ ไอ ดี นะครับ ผมอธิบายไปยาวมากประมาณสิบนาทีนะครับ ผมเอามาลง YouTube โดนเด้งเลย ลบคลิปผมไปเฉยเลย แถมช่องผมไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สองอาทิตย์ นะครับ ผมก็งงมาก ผมลงเอา ผมเอาไปโพสต์ใน Facebook ก็โดนเด้งเหมือนกัน ผมลงเอาใน TikTok ก็โดนเด้งเหมือนกัน เฉพาะคลิปนั้นคลิปเดียวนะครับ แต่ YouTube อ่ะ ผมโดน เด้ง มันเคลื่อนไหวไม่ได้อ่ะ สอง สองสัปดาห์นะครับ เออ ส่วน Facebook TikTok อะมัน มันไม่ได้โดนแบน แต่ว่ามันโดนลบคลิปออกไป ผมงงมาก เฮ้ย คลิปกูมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ ผมตกใจมากนะครับผม สุดท้ายมันก็เวลาผ่านไปผมก็น่าจะลงคลิปได้แล้วแหละ เมื่อวานลองลงคลิปสั้นไปนะครับ ก็ลงได้นะ คลิปนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะลงได้หรือเปล่า ถ้าลงได้ก็แสดงว่าลงได้นะครับ มา วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องลูกสูตรนะครับ ผม ผมรู้สึกเริ่มไม่สบายใจแล้ว นะครับ ผม ผมแข่งในกลุ่มนะ ผมเริ่มรู้สึกว่าผมไม่สบายใจแล้วแบบว่า เออพี่ที่เป็นผู้ใหญ่ในกลุ่มอ่ะเขาบอกว่าลูกสูตรเนี่ย เล่นกับเขาได้นะ แต่อย่า แต่สำหรับคนอื่นอ่ะ อาจจะ เออ เขาอาจจะไม่ชอบ อาจ อาจจะมีปัญหากัน เหมือนที่ผมเคยมีปัญหามา มาก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วมั้ง ปีสองปีที่แล้วนี่แหละ ผมเคยมีลูกสูตรลูกนึง แล้วมันหลุดเดี่ยว ไปยิง แล้วผมทำบ่อยๆ แต่ตอนนั้นอ่ะ ผมคิดว่ามันไม่ผิดกฎ จริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดกฎ แต่ว่ามัน มันอยู่ที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มารยาท เออ อะไรประมาณนั้นแหละ นะครับผม ครั้งที่แล้วอ่ะผมเถียงเขานะ ครั้งที่แล้วผมเถียงแอดมิน ผมเถียงเลย พี่มันเป็นแบบนี้อ่ะ มันอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงู้นอย่างงี้ อันนี้คือพูดถึงเรื่องลูกสูตรเก่ากันนะ ทุกวันนี้ลูกสูตรเก่าใช้ไม่ได้แล้ว นะครับผม ผมก็ ตอนแรกผมก็เถียงเขา พอพักหลังๆผ่านมาสักอาทิตย์ผมก็มานั่งคิด เออ มันก็โกงจริงๆอ่ะ เออ แต่ว่ามันไม่ผิดกฎนะแต่ว่ามันไม่สมควรที่จะทำนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาจะหมดสนุกไปด้วย นะครับ อันนี้ผมก็ได้ขอโทษขอโพยก็ผ่านไปแล้วลูกสูตรลูกสูตรเก่านะครับ พอมาลูกสูตรใหม่เนี่ย ผมก็แบบรู้สึกผิดนะรู้สึกผิดที่ใช้ เพื่อนๆคนไหนอาจจะงงนะครับลูกสูตรผมเคยสอน ลูกสูตรไปประมาณ สองสาม คลิปที่แล้วนี่แหละก็ลองไปหาดูนะครับผมจะไม่ทำซ้ำแล้วนะลูกสูตรเพราะว่า ผมผมไม่อยากให้ใครรู้อ่ะพูดง่ายๆแต่ทุกคนที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ผมก็ สำหรับเล่นในกลุ่มนะผมก็จะพยายามจะไม่ใช้จริงๆนะ ผมพยายามจะไม่ใช้นะแบบว่าผมทุกวันนี้ผมเล่นใช้ลูกสูตรแล้วมัน ติดมือติดเป็นนิสัยติดเป็นสันดานผมไปแล้วอ่ะ เออแต่ว่าก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเล่นในกลุ่มนะเฉพาะพูดถึงเล่นในกลุ่มนะคือ จะพยายามให้มัน เล่นให้ดีมากขึ้นอ่ะจะจะไม่พยายามเอะอะใช้ลูกสูตรเอะอะใช้ลูกสูตรนะเพราะว่า คนอื่นเขาจะมาร้องเรียนเราได้นะ แต่ว่าผมมีลูกสูตรแต่ว่ามีคนแก้ลูกสูตรผมได้มีอยู่สองคนเลยนะครับ <laughs> ผมแข่งกับแกไปพี่คนแรกนะผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ พี่คนแรกนะ สองเกมท้ายเนี่ยผมแพ้แกทั้งสองเกมเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแกแก้ลูกสูตรผมได้นะครับ แล้วคนที่สองคือคนล่าสุดผมผมผมเพิ่งแข่งจบไปเมื่อกี้เองนะครับ โดนไปสี่สองนะครับเขาแก้ลูกสูตรผมได้ทั้งๆที่ผมนำสองศูนย์นะ <laughs> แกกลับมายิงผมสี่สองนะครับ นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม เออพี่คนที่สองเนี่ย ผมเล่นกับแกครั้งล่าสุดเนี่ย เออผมพยายามทำลูกสูตรใส่แกทำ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  เพราะว่าไหนๆก็โดนยิงไปสอง ไอ้สี่ลูกแล้วอ่ะเออไม่สนใจแล้วทำ สู้ไม่ได้เว้ยเฮ้ยลูกสูตรนี่แบบ ดักได้หมดเลยอ่ะ ผมก็เลยแบบเอาแล้วชิบหายแล้วมีคนรู้สูตรกูแล้ว นะครับก็ มีสองคนตอนนี้นะครับมีสองคนที่ป้องกันลูกสูตรผมได้นะ แต่ถามว่าผมควรทำไหมมันก็ไม่สมควรทำทำได้แต่อย่าทำบ่อยนะครับ หลังจากนี้ถ้าผมแข่งในกลุ่มผมก็จะ ทำให้มัน น้อยลง แต่ว่าผมขอมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือถ้าผมโดนนำสองศูนย์หรือสามศูนย์สี่ศูนย์ก็ตามถ้าผมโดนนำอ่ะผมขอใช้ลูกสูตรได้ไหมผมขอใช้ท่าไม่ตายสุดท้ายได้ไหม ผมผมพูดแค่นี้แหละ เพราะว่าไหนๆผมโดนนำไปสองศูนย์สามศูนย์แล้วอะ แต่ผมขอใช้ลูกสูตรได้ไหมผมพูดแค่นี้แหละ นะผมคิดว่าพี่สองคนนั้นน่าจะเข้ามาดูคลิปผมผมไม่รู้ว่าจะเขาจะเข้ามาดูหรือเปล่านะ แต่ถ้าพี่เข้ามาดูอะ ผมขอได้ไหมในกลุ่มอะ ถ้าผมโดนนำสองศูนย์สามศูนย์เนี่ย ผมขอใช้ลูกสูตร แพ้ชนะค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นะ <laughs> ต้อง สุดท้ายก็ต้องขอใช้ลูกสูตรแล้วนะ นั่นแหละครับ ทางที่ดีคือ เล่นปกติดีที่สุดนะครับผม ส่วนลูกสูตรอะ เอาไว้เล่นออนไลน์ อย่าไปเล่นกับเพื่อนคนรู้จักเลย เพราะว่ามันจะ หัวร้อนใส่กันเปล่าๆนะครับผม นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาบอกถึงเรื่องหนึ่งคือเรื่องลูกสูตรสองคือเรื่องที่ ผมพูดถึงเรื่องขาย ไอ ดี เกมแล้วมันโดน แบนไปสองอาทิตย์นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงโดนแบน คลิปนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนแบนอีกหรือเปล่า ผมพูดถึงเรื่องการซื้อขาย ไอ ดี เกมนะ เออผมขอประกาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ คนที่รู้จัก Facebook ผมเฟซตัวจริงของผมเนี่ย คนที่รู้จัก เฟซตัวจริงของผมคือแบบ ไอ้เรื่องซื้อขาย ไอ ดี เกมอ่ะ มาปรึกษาผมได้นะ แต่ว่า ถ้าจะให้ผมหา ไอ ดี เกมให้อ่ะ ผมขอหลังจากนี้ผมขอไม่หา ไอ ดี เกมให้นะครับ เพราะว่า สำหรับผมอ่ะผมเสียความรู้สึกนะ มัน เราตั้งใจหาให้อยากได้ราคาเท่าไหร่ อยากได้ราคาไม่เกินห้าร้อย ไม่เกินห้าร้อยหรอผมก็ตะเวนไปถามแอดมินถามน้องที่รู้จัก น้องมี ไอ ดี เกมไหม เนี่ยราคาไม่เกินห้าร้อยมี เออเพื่อนใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้ ผมก็ตะเวนหามาให้ พอหามาให้ ไม่ถูกใจ เพราะว่าโรนัลโด มันเก้าสามหรือเก้าสี่นี่แหละ อยากได้เก้าเก้าอยากได้เก้าเก้าอ่ะ ผมก็หามาให้ แต่ไม่ถูกใจบอกว่า อะไรก็ไม่รู้มัน คือแบบผมอะเสียความรู้สึกคือ ปฏิเสธเราอ่ะเราเข้าใจได้เว้ยแต่ว่ามันมาแนวแบบว่าไม่อ่านแชท ปฏิเสธแบบคือหายเงียบไปเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย คนที่มาอยากได้ ไอ ดี เกมอ่ะผมพยายามที่จะ หา ไอ ดี ที่มันคุ้มที่สุดแล้วราคาไปได้มากที่สุดก็คือราคาแบบต่ำที่สุดอ่ะ ผมจะพยายามไม่ให้เกิน หนึ่งพัน บาทนะ ปฏิเอคนที่อยากได้ ไอ ดี เกมอ่ะ ถ้าจะปฏิเสธบอกว่าไม่ชอบก็คือบอกตรงๆไปเลย ไม่ต้องมา เงียบหายไปนะครับเพราะว่า กว่าผมจะหา ไอ ดี มาให้คุณได้เนี่ยผมต้องไปถามทุกคนแล้วผมก็ต้องไปเซฟรูป ทีมรูปไอสนามฟุตบอลรูป ค่านักเตะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณหกรูปอะ เพื่อที่จะมาให้คุณดู ว่าชอบไหมไม่ชอบไม่เป็นไรอันนี้ไม่ติดใจแต่อย่าอ่านแล้วหาย เออบอกตรงๆเลยพี่มันยังไม่ถูกใจผมแค่นี้จบ ทุกอย่างจบ นะครับผมมันไม่มีการด่ากันหรอกแต่ว่าคุณล่อเงียบหายไปเลยแล้วมันทำให้ คนหา ไอ ดี เกมเสียความรู้สึกแล้วผมก็ต้องไปทักแชทหาเขาไปขอโทษเขาเออขอโทษด้วยนะที่ทำให้เสียเวลาต้องมานั่งไปหา ไอ ดี เกมให้ ต้องไปขอโทษเขาประมาณ สองสาม คนอะ เพื่อที่จะมาเสนอให้คุณถูกใจคุณไหม ผมเข้าใจว่ามันมีถูกใจแล้วไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจก็บอกเลยว่ายังไม่ถูกใจครับแค่นี้จบเลยมันไม่มีปัญหาอะไรเลย ล่อเงียบหายกูต้องมานั่งลุ้นว่าจะเอาหรือไม่เอาวะ สุดท้ายก็ไม่เอา นะมันเสียเวลามันเสียความรู้สึกนะ เออนั่นแหละหลังจากนี้ไปอ่ะผมผมจะไม่เอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับ ไอ ดี เกมอีกแล้วเพราะว่ามันเสียเวลาเสียความรู้สึกนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ ไอ ดี เกมนะสวยๆเท่ๆนะ เข้าไปในกลุ่ม Dream League Soccer Thailand อะไรก็ว่าไป มันมีคนโพสต์ประกาศขายอยู่แล้ว เออมัน มันมีความตั้งใจอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำ ตอนที่ผมอยากเอาตัวเองไปอยู่ไอทุยไปเป็นคนกลางขาย ไอ ดี เกมอ่ะ คืออ่ะผมมีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มของผมเองตอนแรกอ่ะผมจะสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการแข่งขัน เล็กๆคือการแข่งขันชิงเงินรางวัลเออ ผมสร้างกลุ่มขึ้นมาเล็กๆมีคนอยู่ว่างสองสามคนนี่แหละใครก็ไม่รู้เหมือนกันไม่คุ้นหน้า นะ ผมสร้างกลุ่มขึ้นมาเนี่ยผมว่าผมคิดว่าผมอ่ะจะเอากลุ่มเนี่ย ให้เพื่อนๆอ่ะคนไหนอยากขายหรืออยากซื้อ ไอ ดี เกมอ่ะมาโพสต์ขายในกลุ่มเลยผมว่า จะเป็นคนกลางที่จะ ดูให้ว่าไอ้คนเนี้ยโกงไหม ไอ ดี มันใช้ได้จริงไหม ถ้าใช้ได้ผมก็ให้โพสต์ในกลุ่ม พูดง่ายๆว่าถ้าใครอยากขายอ่ะให้เอามาโพสต์ถ้าใครอยากซื้ออ่ะเข้ามาดูว่า ไอ ดี ไหน สวย ไอ ดี ไหนน่าสนใจถ้าอันไหนขายแล้วอ่ะผมก็จะบอกให้ลบ รูป ไอ ดี นั้นออก อะไรอย่างนี้ความตั้งใจของผมมีอยู่แค่นี้แหละ แต่สุดท้าย YouTube ผมโดนแบนเพราะว่าผมพูดแบบนี้แหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็เลย ไม่เป็นไรงั้นกูยกเลิกกูไม่เป็นตัวกลางขายละมันวุ่นวายนะครับ เราอ่ะมาด้วยความตั้งใจมาด้วยความจริงใจ ก็อย่างที่บอกกันแหละมันต่างคนต่าง ความคิดกันมัน ใครๆก็อยากได้ของดีๆอยากได้ของที่ถูกใจอ่ะเออผมเข้าใจ ผมก็ไม่รู้ผมจะโม้อะไรต่อแล้วนะ นั่นแหละเพื่อนๆสรุปมี สองสาม เรื่องนะสำหรับคลิปนี้หนึ่งคือลูกสูตรนะครับผม ผมก็จะใช้ให้น้อยลงใช้เฉพาะเวลาจำเป็นถ้าผมโดนยิงสามลูกผมถึงจะใช้อันนี้คือ ถ้าถามจริงผมก็ไม่สบายใจหรอกที่ต้องใช้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมลงคลิปนี้ไปมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่หรือเปล่า ผมไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่นะ คือแบบไม่ชอบ คือไม่ให้ทำก็คือไม่ให้ทำนะพี่นะ เออ แต่ถ้าให้ผมทำผมก็ขอ ถ้าผมโดนยิงสองสามลูกอ่ะ เออ ผมขอใช้นะ ลูกสูตรผมนะ นั่นแหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆ ผมก็พูดวกไปวนมามันจะงงไปซะเปล่าๆนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ